กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันทุกท่านด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมเรามาอยู่ในเกม Roblox Map Mimic กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับคุณ Bocky แล้วก็คุณดีทีวีเกมเมอร์นะครับผมส่วนสำหรับคลิปนี้นะผมเราก็มาอยู่กับ Mimic อ่า chapter ที่สี่นะครับผมอ่ะพูดต่อเลย
ใช่ครับผมตอนนี้เราก็จะมาอยู่ที่ chapter สุดท้ายครับก็ได้ก็คือ chapter ที่สี่นะครับ ซึ่งเราก็จะมาเล่นกันเลยนับบัตรเดี๋ยวนี้ครับผม
ให้มันมีโหมด hard มากเลย
โอ้
ไม่ใช่ nightmare
โอ้มาแล้วโอ้
มืดตึบเลย
ใช่แม่งมืดตื้อๆเลยอ้าวทำไมเห็นแค่ไอไอดีวะ
หน้าจอดำปิ๊บ นั่นดิ <laughs> นั่นดิ <laughs> กูดำกลิบเลยยังไม่มา
chapter ที่สี่มาแล้วฟึบเปิดไฟ ไอ้เฮียดีแม่งดืแม่งยืนติดตรงกำแพงอะนะ
แล้วกูยังไม่มาเลย
ใช่ มึงยังไม่มาเลยเพื่อนโอ้ยนี่ไงมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
chapter ที่ห้า
แล้วว่า
<laughs> chapter ที่ห้า chapter ที่ห้าอาจจะเป็นผีกระสือผีกระสือ chapter
ไอ้พวกดูว่ามันจะมีอะไรบางอย่างซ่อนอยู่
มันคงไม่มีอะไรซ่อนอยู่หรอกมั้งฟึบเก็บกุญแจ
เปิดไฟครบทุกดวงเชื่อกูดิตอนนั้นมันให้ crowbar เรามาเรายังไม่ได้ใช้เลยว่ะเอาตรง
ครูบาไหนวะครูบาบุญชุ่มอ่ะ <laughs> ครูบาบุญชุ่ม
บ้านใครเขาให้ปิดไฟปิดไฟคุณเขาดิ
เฮ้ยพวกมึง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 กูเจอกูเจอ
นี่ไง
วิ่งได้ป่าวะ
โอ้ยเพโอ้ยเครื่องเล่นเกมที่แม่งโอ้โหเก่าเก่าเลยอะ
พี เอส Vita ว่ะ
เปิดไฟครบทุกดวง
พี เอส Vita มันอยู่ห้องนี้นี่กุญแจเก็บไปยังอ่ะ
เสียงอะไรวะ เก็บไปแล้วกุญแจกูเก็บมาแล้ว
ถ้างั้นก็ไปเปิดเลย
เดี๋ยวกูเปิดเอง เรียบร้อยเปิดละ
อย่าเพิ่งรีบเปิดไฟครบทุกดวงก่อนมันมีอะไรอยู่
ไม่มีอะไรหรอก
ไม่เอา
นี่ไงเนี่ย
ไม่เปิด
อะไร
มาม่า
อยากจริงอยากต้มจริงมาดี
โอ้ยไปเหยเหี้ยมามาเนี่ยมันก็มี
กินไหม
ในห้องนี้มีห้องนี้มีประเด็น
แค่โน้ตเนี่ยมันก็มีแค่โน้ตบอกเนี่ย
ห้องนี้มีประเด็นถ้าจะไม่ผิดนะ
ห้องนี้มีมีประเด็นก็แค่อย่างเดียวแหละก็คือประตูข้างหน้ามึงอะ
ไม่มี ไม่มีไม่มีประเด็นใครปิดประตูวะ
แค่นั้นแหละ
เอ้ยแล้วทำไมกูเปิดไฟในห้องนี้ไม่ได้วะ
ไฟตรงนั้นมันเสียไม่ใช่เหรอ
ใช่ ให้มันปิดประตู
กูจะรู้ไหมล่ะ มา โอ
เอ้ยลงร้ถเราไปยังลงรถอะ
ไปมาแล้วนี่ไอ้บอดเยี่ยมมาแล้วเนี่ย
เก็บเก็บแล้วเก็บแล้วมา เก็บกุญแจแล้วกุญแจเลเวลสอง
เก็บอะไรมา
มา เดี๋ยวกูจะเป็นคนไขเอง
ประเด็นก็คือเรามีรถเนี่ยเดจาวูอยู่คันหนึ่งทำไมเราไม่ไป
เดี๋ยวมันไม่ใช่ มันไม่ใช่ เอ อี แปดหก มึงใจเย็นไอ้สัตว์
เนี่ยขับวันนี้แล้วก็ See you again
ไม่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 ใช่ละไอสัตว์ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
เข้าต้องต้องเข้าห้องนี้ต้องเข้าห้องนี้ก่อน
งั้นมึงก็เข้าไปก่อนเลย
เข้าห้องนี้เข้าห้องนี้ใช่เข้าห้องนี้
ห้องนี้ไปไหนกันห้องนี้
โอ้ shit here we go again
โอเคลงมาละ ฉันต้องหา crowbar เพลง
ใครเปิดเพลงวะ
ไปได้ได้ crowbar ละ
เพลงช่างนี่ เกิน
เฮ้ยได้ crowbar แล้วไป
ไปบอกกี้เขาไม่กลัวอะไรเลยว่ะเอาว่ะ
ก็มันก็ปกติดีนี่
โอเคเรียบร้อยเปิดละ
บอกกี้ไม่กลัวเลย แต่บอกอ่ะอ่ะอ่ะไอ้เหี้ยไฟไม่ทำงานเอ้าเทียนไม่ทำงานเอ้า
เอาเข้ามาดิ เออเนี่ยเข้ามา
เดินเกมไว
แล้วก็ jump
เก็บกุญแจมาเลยเก็บ
เลย
scare เก็บเก็บเก็บนั่นแหล
กุญแจมาเลย
เย
ะไอ้ห่า
่ล่ะ เก็บมาละ
ไม่นะแม่บอกกี้หายไปแล้ว
แม่มึงอ่ะ
กูไม่กลัวอะไรเลยว่ะ
ไม่กลัวแล้วประตูเปิดได้ยังโอ้เปิดได้แล้วนี่หว่าเอ้าเปิดไม่ได้ต้องใช้กุญแจเหรอ เอ้าไอ้เหี้ยนี่แม่งมีแม่งมีกุญแจแล้วแม่งไม่ยอมเปิดด้วยนะ
ที่เราลืมข้างบนมันมีห้องนึงอะเราไปยังอีกทางนึงอะ
หมวกมึงบังอ่ะ
เออแม่งแต่งตัวโคตรลุงลังเลยอ่ะ
แต่งตัวแบบเกะกะมากอ่ะ
อ่าอันนี้แหละอันนี้แหละ
อืม
อันนี้แหละ
เนี่ยยังวะเนี่ยยังวิ่งไม่ได้ด้วย
เออยังวิ่งไม่ได้ยังได้แค่เดินอยู่
ไม่กลัว พี่ไม่กลัวพี่รู้ทริคหมดแล้ว
ใช่พวกเรารู้ที่กันหมดแล้วเว้ย
เพราะเราเล่นก่อนไง <laughs> เลยไม่มีความน่ากลัวอะไรเลย
แต่กู
จะ spoil ทำไม
มึงโอ๊ยเดินเดินซะขนาดนี้เขาคงไม่
ไม่
spoil หรอกมั้ง
ก็บอกแล้วว่าอย่าเพิ่งเล่น เป็นไงล่ะ คลิปเลยมันคลิปมันจืดไปเลยอ่ะ เล่นเกมผีอ่ะเราต้องดู teaser ไม่ใช่ว่าเราลงไปเล่นเลยเฮียคลิปมันจะจืดเว้ย
เฮีย ไม่จืดหรอกไอ้สัตว์
แล้วมันจะไม่มีความ จืดไอ้สัตว์ดูแต่ละคลิปมึงดิไอ้เหี้ยตลกไหมอ่ะ
กูพยายามใส่ sound แล้วนะไอ้เหี้ยแต่กูก็ ไม่รู้จะหา sound มีมไหนดีอ่ะขนาดไอ้วันดิสเปดาวกูกูก็ยังใส่มาไอ้เหี้ย
ต้องให้คลิปมันมีช็อตตลกเยอะๆเว้ย มันยังน้อยเกินเฮ้ยตัวนั้นขยับ
อะไรวะ
มึงก็หามุกตลกมาให้กูดิไอ้เหี้ยมึงก็จะได้
ตัวนั้นขยับเฮ้ยมันขยับอ่ะช่างแม่งเอากูกูหันหน้าหนีละ กูไม่กลัวหรอก
อุ้ยเหี้ยแม่งไอ้สัตว์
เฮ้ยมันขยับอ่ะช่างแม่งกูไม่ดูมึงแล้วแน่จริงก็มาดิวะ โอ้อยู่ไกล พี่ไม่มองหรอกแน่จริงก็มาสิ มาตบหัวพี่เลยตบหัวแล้วลูบหลังอะมาดิ
มันมันมันไอ้เหี้ย อืมเข้าไป
ว้า
แม่งจะปิดประตูทำไมวะไอ้ดี
<laughs> กันยุง
ที่ไหนอะมันยังไม่โหลด
chapter ที่สองมาแล
กั้นยุง
วเฮ้ยคราวนี้แม่งโหลดไวมากเลยว่ะ
มัน
จริง
เปิดประตู ว้าวเฮ้ยนี่มันในโรงเรียนนี่หว่าในโรงเรียนในยิมอ่ะ
ไอ้เชี่ยนี่
ใช่ปะ
กู
ใช่ปะ
คลิปนี้มันจะถึงคลิปกูกูว่าคลิปนี้ไม่น่าถึงสิบนาทีว่ะ
ไม่รู้ดิ เฮ้ยมึงอย่าลืมเราเราต้องเจอปัญหากับไอ้ตัวนั้นอีกนะ
คลิปนี้
เราต้อง อุ้ยเหี้ยอะไรวะ เหี้ยอะไรวะ
เอ้นั่นไง
อ๋อไอ้เหี้ยดีแม่งเปิดประตูเลยนี่หว่านี่ไง
ซาสึเกะ อีกาดำ
เอ๊ะเดี๋ยวนะมันเดินไวแสดงว่านี่ไงแม่งวิ่งได้แล้วโอ้โห เฮ้ยไอดีไอไอริไอริโอมึงคิดว่าต้นซากุระมันใหญ่ขึ้นปะ
อันนี้มันไปไหนวะ มันก็ใหญ่ขึ้นไง
ไม่มึงจำตอน part แรกได้ปะมันยังต้นประมาณเอ่อเท่านี้อยู่เลยอะเท่าครึ่งต้นอยู่เลยอะ
ก็ใช่ไงมัน
แต่แบบมาคราวนี้แม่งต้นแม่งใหญ่มาก
มันใหญ่ขึ้น มันไปแล้ววะมันไม่กลัวอะไรเลยวะ
ใช่ไอ้เหี้ยดีแม่งไม่กลัวอะไรเลย
ขอให้มันเจอผีคนเดียว ขอให้มันเจอผีคนเดียวเอง
ไปเปิดประตู เอ๊ะเดี๋ยวนะมันจะมีกุญแจตรงแถวนี้อันนึงอะไม่รู้ว่าใครเก็บไปยัง
ไอดีไงมันเก็บไปแล้วไงหนึ่งทับสิบสามอ่ะ
นี่ไงไอดีมันเก็บไปแล้วไม่ใช่ว่ามันเก็บแค่ตรงโต๊ะเหรอ
มันเก็บไปแล้วเนี่ยสองอันแล้วเนี่ย ไอ้เหี้ย เปิดห้องนี้ไม่ได้ว่ะ
นี่ไงมันเก็บตรงนี้ไป นี่ไงแม่งแม่งเก็บโอ้โหแม่งเดินเก็บรัวๆเลยเหี้ยเนี่ย
รู้สึกจะ
เปิดได้ปะโอเคเปิดได้ กูมันน่าจะอยู่แถวๆนี้ไม่ใช่เหรอมันไปไหนอะ
มันจะต้องมีดิไอห้องนั้นนะมันมีคีย์อันนั้นนะเอาไว้เปิดอันนั้นอยู่อ่ะ
เออ อืมมันเอ้ยมันจะมีคีย์เปิดเอ้ยอย่าลืมมึงต้องมีเลเวลหนึ่งอันนึงนะ
กูจำได้ ไงเก็บเลย ไอห้องนั้นนะที่มันเปิดไม่ได้อะที่กูไปเปิดอยู่อ่ะ
แล้วมึงจะปิดทำไม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมามามาหรือเปล่าวะ ตีมันตีมันหนักมากอะ เออเก็บแล้วเอ้ยนี่หรือเปล่าวะคีย์อะไรอะคีย์เวลอะไรอะคีย์เวลสองไม่ใช่อะ มันต้องมีคีย์เวลหนึ่งข้างบนอะ
เปิดครบทุกห้องยังครับ
กำลังวิ่งไล่เปิดอยู่
ไม่เว้ยมันจะมีประตูมันจะมีประตูอันนึงอะที่มันอยู่ชั้นบนอะที่มันต้องใช้เวลหนึ่งอะ
เช็คให้หมด
ไม่ชั้นล่างดิกูจำได้ว่ากูเปิดชั้นล่างนะ
สวัสดีครับแม่ Bocky
แม่มึงอะ
<laughs>
ไปยังวะ
ไม่รู้ดิมันอยู่ชั้นสองหรือเปล่า
เนี่ยบักกี้ห้องเนี้ยไอห้องเนี้ยแหละเนี่ย ห้องที่มันอยู่ข้างๆห้องน้ำผู้หญิงอะ
ห้องที่มันอยู่ห้อง
ฝั่งห้องน้ำผู้หญิงอะ
ห้องไหนวะ
มึงมาข้างหน้าเนี่ยเนี่ยอ้าวกูเจอมึงแล้วเนี่ยบักกี้อ่ะมึงเดินบุญไปไหนมึงอะ
ไหนวะ ไหนอะมึงอยู่ไหน
เอาดีเว้ยเพื่อนเอ๋
อ๋อนู่นเหรอ
มึงมึงเดินออกมา มึงเดินออกมามึงเดินออกมาเจออ้าว
ผีบัฟ
ห้องบักกี้หายไปไหน
อย่าไม่ขึ้นมาเว้ยอย่าขึ้นมาแล้ว
กูอยู่ข้างหลังมึงอะ เนี่ย
นี่นี่มานี่มานี่
ไหนวะ
อย่าขึ้นบนได
ไหนไหนไหน เนี่ยเหรอ มันเปิดไม่ได้แล้วมันไม่มี
เออ
มันไม่มีไอ้คำสั่งอะไรเลยเว้ย มัน มันเปิดไม่ได้
แสดงว่าต้องเก็บให้ครบก่อน มันถึงจะนี่ได้
เฮ้ยกูบอกแล้วว่าอย่าขึ้นมาข้างบน
กูไม่ได้ขึ้น
ผีมันติดบันไดอยู่
กูยังอยู่ข้างล่างอยู่เลย
แล้วกูก็ไม่คิดที่จะขึ้นด้วย <laughs> ว่าหาข้างล่างดีกว่า
หา หากุญแจเวลหนึ่งก่อนดิ
อืม
แม่งเอ้ย แม่งเดินมาตามหลังกูด้วยนะ ไอ้เหี้ย แม่ง แล้วแม่งเงียบไม่บอกกูด้วยนะไอ้สัตว์
ตาย
กูบอกว่าผีมันบั๊กอยู่อย่าเพิ่งขึ้น
บั๊กก็เหี้ยแล้ว มันลงมาแล้วเนี่ย
กูไม่ได้ขึ้นเนี่ย นี่บอกกี้หายไปแล้ววะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตีมันหนักมาก ตีมันหนักมาก
มันลงไปยังวะ
ตีมันหนักมาก
มันตามหลังไอ้บอกกี้ไปกูว่ามันน่าจะไอ้นี่แล้วแหละ
เฮ้อ กูยังอยู่ข้างล่างอ่ะ
ฮาชิเควิโกเกน
แถวกูอะ
ที่กูอยากรู้ก็คือเว้ย กูจะหากุญแจเวลหนึ่งจากไหน
มันจะมีอยู่ที่หนึ่งอ่ะเอ้ยไอ้กุญแจเวลหนึ่งมันมันมันอยู่ไอ้นั่นมันอยู่ห้องไอ้ไม่ข้างล่างก็ข้างบนน่ะ มันจะมีอยู่ห้องหนึ่งที่กูกูบอกอ่ะจำได้ป่ะที่มันจะวางอยู่บนชั้นสแตนเลสสีเทาอ่ะมันจะเนียนตามากเลยเว้ย
แต่เลสสีเทาเหรอ เพราะว่ากูเจอแค่กุญแจกุญแจเลเวลสองไง
หนี
แม่บอกกี้มาแล้ว
<laughs>
ใครตายเมื่อกี้
โอ้
ใครตายอ่ะ ไอ อุ้ยเหี้ยแม่
มันจะมีห้องหนึ่งที่มันเปิดไม่ได้อ่ะลองเปิดดูดิวิ่งไล่เปิด
เฮ้ยมันขึ้นไปชั้นสองมันขึ้นไปชั้นสองแล้ว
โอเคแม่บอกกี้ตามกูมาอีกแล้ว
มันมาหากูอีกแล้ว เฮีย มันจะรักกูอะไรขนาดนั้นวะ
ไม่รู้อ่ะ
แม่บอกกี้ไปไหนแล้ววะ ไปยังวะ ลงไปข้างล่างเถอะ
เฮ้ย กูเปิดไม่ได้ กูต้องใช้กุญแจมือนี้
โอ้ยบอกกี้อย่าพาแม่
แงนแงนแง
ใครตายวะ
ยัง กูยังไม่ตาย
ไม่มีใครตายทั้งนั้น
บอกกี้อย่าเพิ่งพาแม่มา
โอ้ โอ้ มันอยู่ชั้นหนึ่ง โอ้ โอ้
หายเฮียมันก็อยู่ชั้นกูดิ
ใช่เว้ย ไอประตูนั้นแหละ มันต้องใช้เวลหนึ่ง แต่กุญแจเวลหนึ่งมันอยู่ไหน
ข้างตา ลงไปดูข้างล่างดีกว่าไหม
ต้องหา ข้างล่างไม่มี
แล้วมันขึ้นไปชั้นสอง
จริงปะครับ
เออ
จริงปะครับ
ไอ้บอกกี้กูอยู่หลังมึงอ่ะ
เหรอ ฮึบเข้าละ กุญแจมันน่าจะอยู่แถวๆนี้นี่ กุญแจมัน
โอ้ยชีดตามหลังกู
เอ๊ะ
สถานการณ์เป็นยังไงบ้าง
เฮ้ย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 รอรอรอให้มันลงไปชั้นล่างก่อนเดี๋ยวรอดูก่อนกูจำได้ว่ากุญแจเลเวลหนึ่งนั้นมันน่าจะอยู่ชั้นสองป่ะ
ไม่อยู่ชั้นล่างดิ
ที่มันต้อง
เฮ้ยเฮียแม่มึงไอสัตว์
<laughs> ผมก็
ก็เจอคุณแจเลเวลหนึ่งเนี่ยอยู่ชั้นหนึ่งจริงด้วยแต่ใครบอกอยู่ชั้น
ใช่เหรอ
เห็นไหม
สอง
ก็กูบอกแล้วว่ามันอยู่ชั้นหนึ่งไอ้สัส
ไอ้ดีมึงอยู่ไหนอะ
ชั้นหนึ่ง
แล้วก็ต้องเอาไปเปิดแล้วก็ต้องเอาไปเปิดอ่าข้างล่าง
ไหนวะ
<laughs> ไม่
อ๋อนี่ไงกุญแจเลเวลหนึ่งโอเคเห็นละ
โอ้ชิ
อ๋อมันอยู่ห้องนี้
บอกให้บอกที่เลย
ลองไปเปิดห้องที่มันเปิดไม่ได้อะเปิดห้องที่มันเปิดไม่ได้มันอยู่ฝั่งเนี้ย
รอด้วยรอด้วย อยู่อยู่ ชั้นบนอะเออห้องนั้นแหละมาว่ะดีดีมา เออไปผีเสื้อผีเสื้อเออนั่นแหละอันสุดท้ายเก็บสวย
คนเป็นงานตึกก็กูเนี่ยแหละ
แม่งไม่คือมึงเงียบไงมึงไม่ยอมให้แบบคลิปมันยื้อยาวอ่ะมึงรีบมึงรีบอ่ะ
อ้าวพวกมึงไปไหนแล้วเนี่ย
มึงก็รู้นี่ว่ากูมาไหน
รอด้วยดิ
มึงบอกให้รอมึงมึงบอกไอดีนุ่นอะนี่ไงวาร์ปมาทุกคนเลยเนี่ย
โอ้ย อ้าว
โอ้ไอห้องนี้
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเก้าอี้กูมันเป็นเก้าอี้แบบพิงหลังแล้วแม่งแบบกูนั่งแบบไม่ได้พิงอ่ะกูนั่งหลังตรง
ไม่ใช่ ต้องใช้ Butterfly Spirit ในการเปิดเดี๋ยวน่าจะอยู่ข้างบนปะ
อ่ะ
Butterfly เดี๋ยว
โอ้
แป๊บเดี๋ยวกูมา
นี่ไงใช่จริงด้วย Butterfly อยู่นี่เจอละ
โอ้กูโดนทีมือกูสั่นเลยอ่ะ โคตรเจ็บ
ลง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 ไปประตูนั้นไอริโอลงมาไปไปไปประตูนั้นกัน
ปิดไฟดีกว่าเพื่อความอรรถรส
มึงก็
มันก็สว่างอยู่แล้ว Bocky ไม่ต้องเปิดหรอก
เนี่ยประตูเนี้ย นั่นแหละ แล้วก็ save รู้สึกรหัส เออรหัสอะไรวะกูลืม สอง
สองห้าเจ็ดสามลองดูดิ
เจ็ด เจ็ดสาม นี่ไงได้ละ
ได้
ได้ละได้ละ
อ่า อ่าเฮียกู <laughs> กูเดาได้เฉยเลยอะ
โอ้ยเฮียไอสัตว์เอ้ย
ไม่ค่อยตกใจนะแต่กูอุ้ยเฮียไปงั้นแหละ
มึงไม่ได้พูดเลย
กูอุ้ยเฮียเมื่อกี้
แล้วก็ไปตรงไหนวะได้กุญแจมาแต่ไม่รู้ว่าไปตรงไหนอะ
นี่ไงประตูนี้มันเปิดได้
เอ้ยประตูล่างปะประตูล่างปะ ใช่ปะ
ใช่ประตูล่างใช่
เออเปิดดิ อ้าวเอามึงเก็บมาเหรอ
ใช่กูเก็บมา
อ่ะอ่ะนี่ไง กูนึกว่ามึงไม่ได้เก็บนี่ไงประตูทางยาว เอ๊ะที่เราต้องฆ่าอุ้ยเฮียเอ้ย
โอ้ เอ้ยถ้าถ้าเอ้ยเมื่อกี้เออว่ะ
เฮ้ยอ๋อไอที่เราต้องเผานี่หว่า
เอ้ยบอกกี้กูอยากลองแบบว่าช่วยพ่อแม่ดูอ่ะ
นี่ไง
กูอยากรู้ว่าจะเป็นไงวะ
แล้ว มึงก็ถามแปลก
เหรอ
เออ
กระจายตัวไปหากันเลยแล้วกัน
อืม เอ้ากูมา อ๋อ ทางนี้
โอ้มันอยู่กู เมื่อกี้มึงตายแน่
แอบในพุ่มไม้ หาก่อน
ห้าสี่สามสองหนึ่งศูนย์ไป มันน่าจะไป ไปนู่นแล้วอะ
กูเจอละ กูได้อันหนึ่งละ โอเค อันหนึ่งแล้ว ลืมไปแม่งชักดาบ อ้าว อ๋อ พอแม่งเก็บดาบแม่งจะไม่เห็นเรา แต่ถ้าตอนชักดาบแบบ เพราะถึงเราจะแอบในพุ่มไม้อะเราก็ตายอยู่ดี อ๋อ เข้าใจละ ตรงนี้เก็บไปยังวะ ตรงนี้จุดที่ใกล้ด้วย
ไม่กูว่ากูก็แอบในพุ่ม
เฮ้ย นี่ไงเจอแล้ว เจอแล้ว
กูว่ากู
เจออีกชิ้นละ
กูว่ากูก็แอบในพุ่มแล้วทำไมกูโดน
มันตอนไหน ตอนชักดาบหรือตอนเก็บดาบ
ไม่รู้แต่มันเห็นกูแล้วแหละแล้วกูก็เพิ่งวิ่งเข้าพุ่ม
แสดงว่าไม่ทันละ ตอนมันต้องเป็นตอนที่ที่แม่งเก็บดาบอะ ไปละไปละไปละ
ไม่ใช่ผีเสื้อหลอกกูไม่เห็นมีของเลย
เผา อ่า โอเค เป็นงานมาก แล้วไอ้เหี้ยดีก็เงียบไปนานเลยสัตว์
กดจีแบบอี ว่าไม่มีของเลยว่ะ
ของกูเก็บไปแล้วตรงแถวนั้นน่ะ
อะไรมึงนะ
เออ นี่ไงมาละ ของไอ้ตรงนี้กูเก็บไปแล้ว มันต้องหาตรงผีเสื้อ หาอีกดิ
ที่นี่เหลี่ยม ที่นี่เหลี่ยมไอ้สัตว์กูจะไปเก็บอยู่แล้วเชียว
เฮ้ยเฮ้ย กูได้หมวกแล้ว กูได้หมวกแล้ว
ตายคนเดียวไม่ได้ต้องหาเพื่อนไปตายด้วย
โคตรแย่ว่ะ เฮ้ย ชิบหายแล้วไม่เห็นกู
ตายตายตาย
ไอสัตว์เอ้ย
หนีซะบอกที่
แม่งเสือกดักหน้ากูด้วย
ไม่รู้โอ้ มันผ่านหน้ากูไป
กูเสียดายตรงนั้นนั่นแหละไอ้ที่กูอุตส่าห์ได้ของแล้วแม่งดันโผล่มา
เฮ้ยกูได้ของแล้วกูได้หมวกกูได้หมวก
เฮ้ยเอ้ย รีบรีบรีบเลย ตรงนั้นน่ะมันเป็นจุดบอดเว้ย ไม่ไม่ชอบมาบ่อย
กูได้หมวกมาแล้วกูกำลังไปเผา
รีบรีบรีบมาเผาเลย
รู้สึก stamina จะหมดไอ้เหี้ยถ้ามันมาตอนนี้กูแตกเลยนะเนี่ย เฮ้ยมันมาแล้วอ่ะเสียงหัวใจตึกๆกูแอบในพุ่มแป๊บ
เหี้ย ไอสัตว์แม่งตึกตึกตรงกูเนี่ยแหละ
อุ้ยชิตมันเห็นกู
แม่งชักดาบเลยเหี้ย
อืม กูหน้าจุ่มแล้ว
เฮ้ยดีไปเผาเลยถ้ามีมึงมีของไปเผาเลย
เอ้ยกูรอดกูรอด กูรอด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 
โอ้ยเหี้ย
มันอาจจะไปหาพวกมึงแล้วนะ
มันไปหาไอ้เหี้ยดีเนี่ย
อยู่นิ่งๆดิอยู่นิ่งๆเหี้ยอยู่นิ่ง
เฮ้ยไปแล้ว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 เร็วเร็วเร็วเผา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 
โอ้ มันไปยังไปยัง
เฮ้ยมันมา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 เหลืออีกสองชิ้นเลยสองชิ้น
ไปยัง มันไปหาพวกมึงใช่ปะ
เอ้า
อยู่กับกูชิ้นนึงอ่ะกูได้หมวกมา
มึงก็มาเผาดิ
เดี๋ยวมึงคนเดียวนะลีโอ
ความหวังอยู่ที่มึงแล้วเนี่ย
เดิน
เออนั่นแหละ
แล้วเมื่อไหร่สคริปต์มันจะจบสักที
นี่ไงใกล้แล้วเนี่ย
และนี่ก็คือดาบรุ่นปู่มันคือดาบเลโง
รับดาบสุริยันไป
มึงนี่ก็ดาบเลงโงคุเนาะ
<laughs> ดาบสุริยัน มันคือดาบแห่งเพลิง
ดาบแห่งเพลิง มาแล้ว โอ้ ตุ๊กตา เอ้ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยการถือแบบเนี้ยกูนึกถึงไอ้เหี้ย Home Sweet Home เลยอะภาคแรกอะไอ้เหี้ยตอนจบอะที่แม่งเจอผีนางรำอะ
อ๋อ เต็งเตเดงเตเดงเต็งเตเดง
รอด้วย แต่แต่ยายพวกนี้แม่งเยอะมากเลยนะ
แมงมุมไง
เก่งแมงมุมมันทำมันทำ
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
ไม่เห็นตกใจเลย
อืม กูจะจดจำคำมึงไว้
<laughs>
ไหนวะซามะ เอ้ย นั่นมัน
เดี๋ยวกูมานะสิ
พวกที่เราเจอใน chapter สองกับ chapter แรกนี่หว่า ใช่ไหมวะ เออ ใช่ พวกที่เจอใน chapter แรกกับ chapter สอง ใช่ใช่ใช่
ขอบ้าง
ไปเข้าไปเลย เข้าไปกันเลย
ไปสิเดี๋ยวฉันมา
มาแล้วซามะข้าจะฆ่าเจ้า ทำลายหัวใจเจ็ดดวงของซามะให้ได้ แล้วมึงจะปิดทำไม เอ้ยนี่ เฮ้ยเฮียเอ้ย
ตัวอะไรวะพี่ยังงงเลยกูเจอตัวอะไร
มึงไม่เห็นแมงมุมผ่าน
ไม่เห็นกูได้ไง ไม่เห็นกูจากระยะร้อยเมตรเลยกูเห็นได้ไง
เออมึงไม่เห็นใช่ไหม มึงไม่เห็นใช่ไหม
มันเห็นกูในระยะร้อยเมตรได้ไงยังงงเลย
ไอ้เหี้ย
สามะมี จี พี เอส
ไม่เกลเหรอ ไม่ใช่ เอ้ย ไปทางซ้ายก่อนนะดี ไม่ไปขวาก่อนเหรอ แม่งเอ้ย
สามะมี จี พี เอส เว้ย
ไอ้เหี้ยแม่งตามหลังมาเลยสัตว์
เนี่ยมันมี จี พี เอส ได้ไงเลยไม่ทันได้ออกไปไหนเลยเว้ย
เนี่ยแม่งวิ่งแบบแม่งดักทางเราอ่ะ เราเอ้ยไปขวาก่อนไหมดี เราไปขวาก่อน แล้วเราค่อยค่อยซ้ายทีหลัง
ไปขวาเดี๋ยวกูไปขวาเอ๊ะมึงไปขวาเดี๋ยวกูไปซ้าย
ก็เฮียแล้วเดี๋ยวกูก็โดนดิ
แยกกันไงอย่างน้อยเราก็ทำลายหัวใจได้หนึ่งอัน
บางครั้งการมาคนเดียวแม่งก็ไม่ใช่คำตอบนะเนี่ย
ไปฟังได้เขาว่า
เจอหัวใจละ ตอนนี้กูเจอหัวใจละ
ทำลายไปหนึ่งอันแล้ว ทำไมมันคิดว่าคาบินซึ่งมันน่าจะเป็นคำว่ากระท่อมแต่ว่าที่กูเห็นมันเป็นแค่ตู้โง่ๆ
ทำไมมันตีนานจังวะ เออ โอเค พังละ
เคยเคยทำเดี๋ยวกูตายได้ยังไงแกในตู้เป็นชั่วโมง
<laughs> ก็มึงไม่ มึงต้องแอบแบบแอบอยู่แบบในตู้เลยอ่ะ อย่าอยู่ตรงหน้าหน้าหน้าตู้อ่ะนึกออกปะ
ไม่เว้ยกูแอบในตู้เว้ยกูแอบในตู้แล้วแต่มันเห็นกูไง ไม่เห็นกูได้ไงก็ไม่รู้
อ๋อ
ลีโอแม่งไม่เดินงานว่ะลีโอแม่งแย่
เออ แย่ไว้แย่แม่งไม่เดินนาน แย่ว่ะ แย่ว่ะ แย่ว่ะ
เฮ้ยหัวใจตรงกลางหนึ่งมันไม่มีใครไปทำลายเลยเหรอ
ก็กูไป ก็กูไปไม่ได้ แม่งมาตรงกูเนี่ย เนี่ย ซามาแม่งเดินเปี้ยนพลาดเลยเนี่ย
Two thousand years later.
ฟันเป็นชั่วโมง ฟันเป็นชั่วโมง โอเคเรียบร้อยแล้ว ดอน
ไอหาแล้วแม่งอยู่ตรงกูด้วย
ซามะอาละวาด
ฟัน
อุ้ยเฮียตามมามา
ไปกันเถอะ
เอ้ามึงมาแค่นี้มึงอย่ามาเลยเถอะ อุ้ยเฮีย
มันจะมาหาพวกคุณเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวมันเห็นกูได้ไงอ่ะ กูแอบในตู้นะ
แอบไม่ทันไง
ไม่ไม่กูแอบในตู้แบบมิดเลยอ่ะ
<laughs> กูว่ามันน่าจะตามไม่ดีไปแล้วล่ะ ใช้ทริคไง
เออเอ้ยเอ้ยกูเจอหัวใจแล้ว อีกอันหนึ่งแล้ว มา กูแอบอยู่ในตู้ อะไร อะไร กูแอบอยู่ในตู้อยู่ มันเห็นกูได้ไง
มันฉลาด
อะไรวะเหี้ยเกม
มันคือ
โอ้
ไอไอไอดีแม่ง
เฮ้ย มันอยู่ไหนวะ
งานดีว่ะ
อุ้ยเหี้ยมันอยู่ข้างหน้ากูไอ้สัตว์
Run.
มันเข้าใกล้แล้ว มันเข้าใกล้แล้ว มันเริ่มเข้าใกล้กูมากขึ้นแล้ว โอเครอดละ
ทุกอย่างปกติดี
แม่งอยู่ตรงกูเนี่ย แม่งอยู่ตรงหน้ากูเมื่อกี้
อ้าว
อ้าวไอ้เหี้ย
อ้าวอ้าวทำไมกูมาทางเดิมอ่ะเอ้า
เอ้า
โอ้ชิต
Deja vu, I just been in this place before.
<laughs> เอ้านี่ไง ฆ่าซามะเลย
กูก็ save save your parent save your parent
มาหลอกกู
กูกู อย่าให้กูอัดหน้าจอนะอี มือแห่งเทพเจ้าอ่ะ
เออ มือแห่งเทพเจ้า
หรือว่ามันเป็นมือซาตาน
เออแบก
แบบแนวประมาณแบบว่า
เรียบร้อย
สันธิสัญญากับ
เขาแม่งเอาซามะกลับไปด้วยเฮีย
แค่นั้นแหละ
ทุกอย่างกลับมาเป็นปกติ แค่ตอนนี้
กูอย่ามา
เรียบร้อย end of book one
ตึงตึงตึงโอ้โหถ้าถ้าไอเปียโนอันเนี้ย
ยืนยืนอยู่พวกกูอยู่คนเดียว
ถ้าเพลง
โอเคก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์
ถ้าเพลง
กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับ แล้วคุณลีโอมีอะไรจะพูดกับคนดูไหมครับ
ก็ มาดูคลิปนี้กันเยอะๆนะครับผมแล้วก็อย่าลืมถ้าใครอยากจะเล่นก็สามารถไปเล่นได้นะครับผมเล่นกับเพื่อนๆ ก็ได้นะผมแล้วก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์คลิป Bocky แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามช่องผมด้วยนะครับมหาเทพวลินกับ เอช ดี แอล ครับ
โอเคครับ แล้วคุณดีทีวีเกมเมอร์มีอะไรจะพูดกับคนดูไหมครับ
หิวข้าวขาหมู
<laughs> โอเค ก็ขอจบรายการไปแค่นี้ครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย